วันนี้แอ๋วมีในส่วนของอ่าเทคนิคเป็นวิธีเบสิกในการดูสีผิวของเราเนาะว่าสีผิวของเรานั่นน่ะ มีสีผิวโทนร้อนหรือว่าโทนเย็น อย่างแรกเลยคือเอาข้อมือของเรามา ดูตรงข้อมือของเราหรือว่าจะดูตรง หรือว่าจะดูตรงอ่าดูตรงข้อข้อมือว่าแล้วแต่นะแต่ส่วนโดยส่วนตัวของแอลแอลจะดูจะดูตรงข้อพับเพราะว่าเส้นเส้นตรงนี้ของแอลอ่ะจะชัด นะจ๊ะ ก็ดูว่าเส้นของเราน่ะเส้นเลือดของเราเป็นสีอะไรถ้าเรามีสี อ่าเขาเรียกอะไรมีสีขาวอมชมพูฮะแล้วแต่บางคนเนาะเป็นคนสีผิวขาวมาหรือว่าขาวเผือกเงี้ยคือเราต้องดูบางคนก็ขาวอมชมพูถ้าเป็นในโทนนี้นะ ขาวอมชมพูสีม่วงหรือสีฟ้านั่นแสดงว่าเราเป็นคนสีผิวโทนเย็น โทนเย็นนะจ๊ะโทนเย็นนะอย่างเช่นสีอะไรว่าสีโทนเย็นก็คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามโทนเย็น แต่ถ้าเราเป็นสีเส้นเลือดของเราเป็นสีเขียวคือเหมือนแอลนะแอลแอลมีเส้นเลือดเป็นสีเขียวสีเขียวก็คือเป็นคนที่มี สีผิว โทนร้อนหรือโทนอุ่นนั่นเองซึ่ง ซึ่งเสื้อผ้าที่แมทพอเรารู้สีคือการแมทเสื้อผ้าหรือว่าการแต่งตัวเนี่ยถ้าเรารู้อันนี้เป็นหลักสำคัญเป็นเป็นเบสิกง่ายๆที่เราควรรู้เพราะว่าถ้าเรารู้ปั๊บเนี่ยเราจะแมทเสื้อผ้าได้ง่ายเราจะรู้ว่าสีผิวของเราอ่ะ บุคลิกสีผิวเข้ากับเสื้อผ้าแมทสีไหนได้แบบคือมันดูโดดเด่นมันดูดีมากกว่าที่เราไม่รู้อันนี้แอลก็เอามาแบ่งปันคร่าวๆเนาะแต่ถ้าใครที่แบบดูแล้วแบบไม่แน่ใจเลยว่าฉันเนี่ยจะจะจะเป็นน้ำเงินจะเป็นม่วงจะเป็นเขียวฉันไม่แน่ใจฉันดูไม่ออกเลยนั่นให้เข้าใจว่าคุณเป็นคนสีผิวธรรมชาติ